แซ่บอีกแล้วจ้า น้ำยาข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำยาตีนไก่จ้า น้ำยาลาว ใส่ปลาแดกเด้อจ้า นี่เฮ็ดเฮ็ดกินง่ายๆ มันสุกแล้วจ้านี่ หอมห่วยๆแล้ว พร้อมที่สิไปหวดข้าวปุ้นแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย โรยใบหอม ผักบัวนี่ล่ะ ผักบัวแบงบ้านเฮา นี่ สุกแล้วค่ะนี่ ตักไปกินได้เลย ว้าว ลางเทื่อก็ใส่เลือดไก่นำเด้อค่ะนี่ อันนี้ มาเด้อพี่น้องมาซดข้าวปุ้นนำกัน